สวัสดีครับ กระผมในนามหัวหน้าพรรคก้าวไกลกว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมก็มีนโยบายดีๆ ที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเป็นการเพิ่มประชากรให้กับประเทศไทยให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่ ปีข้างหน้านี้ ด้วยนโยบายรวมไทยสร้างลูก ซึ่งนโยบายนี้จะมีสวัสดิการสำหรับคนโสด ไม่ว่าท่านจะเป็นชายหรือหญิง ขอให้ท่านโสดจริง ท่านจะได้รับสวัสดิการนี้ทันที โดยพรรคของเราจะมีสวัสดิการดูแลคนโสด ด้วยการให้เบี้ยคนโสดเป็นรายเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ตลอดทั้ง สี่ ปีที่ผมได้เป็นรัฐบาล ซึ่งจะจ่ายผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋ากูเท่านั้น ซึ่งทางรัฐบาลก็จะพัฒนาแอปพลิเคชันเป๋ากูให้เป็นแอปหาคู่ได้ด้วย เพื่อให้คนโสดได้นัดเดทกัน แล้วนำเงินในแอปเป๋ากูไปใช้จ่ายในการเริ่มต้นจีบกัน หรือในกรณีที่คนโสดยังหาคู่ไม่ได้ เราจะมีสวัสดิการให้เที่ยวบาร์โฮสที่มีหนุ่มหล่อล่ำ หรือเที่ยวเล้าที่มีสาวนั่งดิ้งสุดสวยฟรี ปีละ แปด ครั้ง เพื่อให้คนโสดทั้งหลายในประเทศได้นำเงินไปใช้จ่าย หรือเปย์ให้กับคนที่เราชอบ เพื่อเป็นการดึงดูดคู่เข้ามาในชีวิตเราให้เร็วที่สุด และให้สอดคล้องกับสภาพสังคมณปัจจุบันที่สายเปย์มักจะได้ก่อนเสมอ และนอกจากนั้นทางรัฐบาลก็จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องใบหน้าไม่ตรงปกสำหรับคนที่นัดเดทออนไลน์ แล้วหนีหายเวลาเจอตัวจริง ด้วยสวัสดิการสวยหล่อฟรีที่คลินิกคุณภาพดีมีมาตรฐาน โดยทางรัฐบาลจะให้ทุกท่านไปใช้บริการที่ธรรมดาคลินิกอยู่อาคารกลาสเฮาส์ชั้น สาม รัชดา ไม่ว่าจะไปเติมฟิลเลอร์ใต้ตา หรือฉีดโบท็อกซ์เพื่อให้ใบหน้าสวยหล่อเหมือนในรูปโปรไฟล์ ซึ่งธรรมดาคลินิกแห่งนี้จะสามารถตอบโจทย์ได้ในทุกความต้องการด้านความงามของท่าน แต่ถ้าหากว่ากระผมไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี คลินิกแห่งนี้ราคาเขาก็ดี แค่มีบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็สามารถสวยก่อนจ่ายทีหลัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนได้เลย ด้วยผลิตภัณฑ์แท้ปลอดภัย สแกนได้ ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่คลินิกเพื่อคนธรรมดาในราคาธรรมดาที่อยากรู้สึกไม่ธรรมดา สวัสดีครับ